โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา
นี่ก็คือไลฟ์นะคะแสดงดนตรีของกลุ่มศิลปิน เอส ทู เอส ค่ะ วงดนตรีคนตาบอด เป็นการระดมทุนจัดหาอุปกรณ์ดนตรีที่เสียหายจากอุบัติเหตุไฟไหม้ของห้องซ้อมดนตรี และห้องจัดเก็บอุปกรณ์ของมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดค่ะ โดยเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ทำให้เครื่องดนตรีจำนวนมากนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเสียงที่ใช้ในการจัดแสดงคอนเสิร์ตเสียหายทั้งหมดค่ะ วง เอส ทู เอส นะคะเกิดจากการโครงการพัฒนาศักยภาพนักร้องนักดนตรีคนตาบอดในที่สาธารณะ เป็นการสร้างโอกาสและแรงบันดาลใจให้ผู้พิการได้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีพลังนะคะ เมื่อเหตุไฟไหม้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจค่ะ และต้องการให้ความช่วยเหลือนะคะ เพื่อให้มูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอด และกลุ่มศิลปิน เอส ทู เอส ได้อุปกรณ์ดนตรีที่มีคุณภาพกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ที่ประสงค์นะคะอยากจะร่วมบริจาคก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิคนตาบอดไทย โครงการ เอส ทู เอส Fly High นะคะ เลขบัญชี ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หก หก หนึ่ง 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 ห้า ธนาคารกสิกรไทย สาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ